สวัสดีครับเพื่อนๆก็อยู่กับผมนะครับช่างคม พาวเวอร์ซิ่ง ระยองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามา modify ตู้ตัวนี้นะครับ ตู้ตัวนี้ขายดังขายดีใน TikTok กับ Shopee Lazada นะครับ เป็นตู้ bandpass สิบ นิ้วนะครับ ลมหลังดอกนะครับ กลาง หกจุดห้า นิ้ว สอง ดอก แล้วก็แหลมรถยนต์ สี่ นิ้ว สอง ดอกนะครับ แอมป์ที่ขับจะเป็นรุ่นนี้ที่มากับตัวตัวอะไรนะ ที่มากับตัวตู้ลำโพงนะครับ นี่ ดี หนึ่งร้อย นะครับเขาก็ต่อมาให้มัน ใช้งานได้ปกตินั่นแหละว่า <coughs> อย่างอย่างที่เห็นนะครับ Power Amp ตัวนี้มันกำลังขับไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ที่ไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์เท่านั้นนะครับผม ซึ่งถ้าใช้ไฟบ้านของมันเนี่ย ผมให้แค่ หนึ่งร้อย วัตต์นะ ตัวนี้ถ้าใช้ไฟบ้านของมันเอง อ่าหนึ่งเลย ตัวเนี้ยเบสมันไม่ได้แยก มันเป็น เสียงโมโนอยู่ในโทนกลางต่ำนะครับ มันไม่ได้แยกเบสนะครับ ทำให้มันขับไอ้เช่าชุดเนี้ยไม่ไหว ขับยังไงก็ไม่ไหว ถามว่าขับได้ไหมขับได้ มีเสียงออก มี เสียงเบสมาไหม มีมานะครับ แต่ว่าเป็นกลางต่ำไม่ใช่เป็นเบสจ๋าๆ ไม่ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ จะเป็นแบบกลางกลางกลางต่ำเฉยๆนะครับผมตัวนี้ ตู้ตัวนี้ไม่ได้ไม่ใช่เป็นตู้ของช่างคมเองนะครับ ก็ลูกค้าส่งมาให้โมให้ใหม่นะครับ ก็ อยากให้มันเบสหนักๆแน่นๆกว่านี้นะครับผมก็ ผมก็เสนองานไปนะครับ เป็นชุด เอช ที สองหนึ่ง นะครับ สาม จี ครับงาน Modify แล้วก็ชุดเพจปีใหม่นะครับ ใช้ไฟเหมือนเดิมเนาะ อันนี้ผมกำลังแกะไอตัว Power Amp ตัวเก่าออกแล้วก็รื้อระบบใหม่นะครับ เดี๋ยวไล่สายใหม่ไล่อะไรใหม่นะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเสียงจะออกมาตุ๊บตับแค่ไหน ก็มาลองฟังกันได้นะครับ ส่วนตัวนี้ใครใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้จบถ้าสนใจทำก็ แอดเฟซนะครับ แอดไลน์ ใต้วิดีโอได้เลยนะครับผมผมจะปักหมุดไว้ให้แล้วกันเนาะว่าจะติดต่อช่างคมได้ยังไงบ้าง หรือใครอยากจะนำไปเป็นแนวทางก็ได้ครับผมไม่ได้ห่วงวิชาเลยนะครับ ถ้าใครมีความสามารถใครสามารถที่จะทำเองได้ก็ทำได้เลย ส่วนใครที่อยากจะ ส่งมาให้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวรื้อระบบไฟใหม่ด้วย ไฟที่ใส่มาก็คือ แอล อี ดี ข้างในนะครับเป็นไฟเส้นเส้นเดียววิ่งกันมานี่ แค่นี้เอง เป็นตัว L นะครับแทนที่จะใส่ให้ลูกค้าเต็มเนาะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าร้านหรอกเขาอาจจะลดต้นทุนอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจัดให้ใหม่ เส้นนี้ออกเลยเดี๋ยวใส่ไฟ แอล อี ดี แบบ หลอดกระพริบเปลี่ยนสีได้สองหลอดแบบนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลย โอเคนะครับเพื่อนๆก็ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไป เจาะตู้ฝั่งนี้เนาะแล้วก็ติดชุด สวิตช์ไฟบ้านนะครับที่มีสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้นะครับผมเนาะ วิธีการต่อใช้งานตัวนี้เข้าไปดูใน YouTube อีกช่องหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งของผมนะครับแล้วก็เจาะวัดขนาดเจาะแล้วก็ใส่นะครับแล้วก็ต่อสาย ไฟบ้านออกมาแบบนี้นะครับนี่ ก็จะเป็น สาย แอล เอ็น นะครับออกมาเข้าที่ switching ตัวนี้ switching ผมใช้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ยี่สิบ แอมป์นะครับปรับไฟไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์นะครับผมแล้วก็ต่อสาย ที่จะเข้า power amp เราออกมาแบบนี้นะครับบวกลบออกไปหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ติดตั้ง เข้าไปในช่องนี้นี่นะครับติดตั้งเข้าไปในช่องนี้จุดไหนว่างที่ยึดได้ก็ยึดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็อยากจะยิงกาวใช้กาวสองหน้าหรือยิงน็อตได้เลยนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้ง ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับ ตอนติดตั้งก็เอาเข้าไปแปะหรือว่าจะยิงน็อตตัวนี้ติดไม้หรือว่ากาวสองหน้าหรือว่า กาวซิลิโคนอะไรก็ได้นะครับผม โอเคเพื่อนๆหลังจากที่เราติดตั้ง switching เรียบร้อยแล้วนะครับก็ switching ติดตั้งไว้แบบนี้เนาะ ต่อสายไฟเรียบร้อยเดินระบบเรียบร้อยนะยัดเข้าไปในตู้แบบนี้เลย ก็ เราจะได้ ชุดเพจ ชุดเพจหน้าแล้วก็ power amp นะครับตัวนี้แล้วก็ชุดปีไม้ด้านหลังพร้อมเดินระบบไฟ step ดง step down พัดลมระบายความร้อนโมเรียบร้อยนะครับผม ก็จะได้ทรงนี้เนาะแล้วก็จะ ยัดเข้ากับ ช่อง ที่ใส่ power amp ชุดเดิมนะครับผม ชุดข้างบนเนาะ ต้องขออภัยช่างสะอึกนะครับ นี่เราจะ ยัดใส่ตรงนี้นะครับ แต่เราจะเดินสายเรียบร้อยก่อนนะแล้วก็ยัด ลงไปแบบนี้นะครับ ใส่แทนตัวเดิมเนาะโอเคยังไงเดี๋ยวขอเดินสายก่อนนะครับเดินสายแล้วก็ เดินสายก็ต่อลำโพงซ้ายขวาหน้าหลังปกตินะครับแล้วก็แล้วก็ใส่ตรงช่องนี้แทนเพราะว่าผมวัดไซส์ขนาดของตัว power amp แล้วก็ชุดเพจเรียบร้อยแล้ว ใส่ได้พอดีเลยนะครับ เพจต้องสั่งทำพิเศษนะครับ สั่งทำให้เหมาะสมกับตู้ตรงนี้นะแล้วก็ต่อไฟแล้วก็ต่อระบบลงไปนะครับผม เดี๋ยวขอตัวต่อนะครับเพราะว่า ผมไม่มี อะไรนะขาตั้ง ก็เลย ไม่ได้ถ่ายตอนต่อ เดี๋ยวจะหาขาตั้งต่อนะครับตั้ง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 ยังไงดี โอเคเดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อสายกันเลยนะครับอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะสาย เพราะว่าพื้นที่มันแคบมันต้องยัดลงไปเราต้องต่อสาย พวกดอกลำโพงพวกไฟให้เรียบร้อยก่อนนะก่อนนะครับ แล้วมันถึงจะยัดลงไปเนาะ อันนี้ผมก็แยกสายบวกลบไว้แล้ว กลางแหลม คู่หนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้เสียงกลาง กลาง กลางแหลม ก็ sub bass sub bass เป็นตัวนี้ ปอกสายต่อปกตินะครับ สะอึกนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย ไม่รู้ว่ากล้องบังหรือเปล่า ผมหามุมให้ก่อน น่าจะบังนะ โอเคนะครับ มุมนี้น่าจะเห็น ตอนนี้ก็ อยู่ในขั้นตอนต่อสายลำโพงบวกบวกลบนะครับ บวกลบปกติไปเลย อันนี้สายผมเดินมายาวๆหน่อยนะ เพราะว่ามัน อยู่ข้างใน ก็ สะอึก สะอึกเสย โอ้ปวดขา ต่อปกติเลยนะครับ เอา สะอึกไปแล้ว เดี๋ยวเราต่อระบบไฟเรียบร้อย test บนตู้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องเอาลงเอาลงนะครับ test ว่า เราต่อแล้วมันดังครบ ทุกดอกหรือยัง ครบหมดไหม ไฟระบบต่างๆใช้ได้ปกติหรือเปล่า ค่อยเอาลงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลารื้อบ่อย อืม แรงมาก สงสัยมีคลื่นพลังบุญเยอะ โอ้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวก็สาย ก็ต่อระบบไม่ครบนะครับ บวกลบบวกลบ สายอะไรเป็นสายอะไรบ้างก็ จำเอานะครับ ระวังดีๆ จำเอาด้วยนะ เราต่อสายไหนไปสายไหนอ่ะ ต้องไล่สายให้ถูกนะครับ ไม่งั้นมีพัง เตือนกันไว้ก่อน เตือนกันไว้ก่อน ว่า สะอึกดีจัง ต้องขออภัยหน้าตาจะง่วงนอนเพราะว่า ช่างคมเพิ่ง ไปทำงานที่บริษัทเออเข้ากะดึกมานะครับออกกะมาช่วงแปดโมงเช้า เชื่อไหมว่ายังไม่ได้นอน ดีที่ตอนเย็นยังไม่ได้ไปทำก็นั่งทำอันนี้ นั่งประกอบตู้ให้ลูกค้าลูกค้าอยากฟังแล้ว ก็เลยยังไม่ได้นอน ใช้ท่อหดเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับถ้ามีการต่ออะไรเพิ่มเติม เก็บสายให้เรียบร้อย โอเคโอเค สายไฟใช้งานอยู่ไหน ไฟใช้งานอยู่นี่ ไฟลบ ไฟบวกเรา เฮ้ย สายไฟเข้าบวกก็ใช้เส้นใหญ่หน่อยนะครับใช้เส้นใหญ่หน่อย สายไฟที่วิ่งเข้า power amp นะครับ ใช้เส้นใหญ่หน่อย เพราะว่าต้องอาศัยไฟวิ่งจ่ายกระแสเข้าดีนะครับ ถ้าไปใช้เส้นเล็กไฟวิ่งไม่ทันไฟอาจจะร้อนเออสายไฟร้อนอาจจะไหม้ได้นะครับ ใช้สายไฟขนาดทองแดงก็สองมิลขึ้นไปนะครับสองมิลขึ้นไป อันนี้ช่างคมใช้เป็นเอ่อไม่บัดกรีนะครับมันจะเป็นตัว ตะกั่ว หลอมเหลวต่ำแบบนี้นะครับที่เป็นท่อหดแล้วก็มีตะกั่วข้างในก็เอาตรงทองแดงที่เราต่อกัน ต่อแบบนี้เลยง่ายมาก ไม่ต้องมาบัดกรีแบบนี้นะครับ ต่อแบบนี้ง่ายเร็วสะดวกปลอดภัย ง่ายเร็วสะดวกปลอดปลอดภัย ง่ายเร็วสะดวกปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับ ให้มาดูใกล้ๆที่เราต่อระบบเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว ต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สายไฟบวกลบเข้า power amp สายไฟสวิตช์ต่างๆเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะ test test เสียงกันว่า เออ เล่นได้หรือยังนะครับ อันนี้ผมจะ test บนตู้ก่อนเนาะ ยังไม่เอาลงข้างล่างนะครับ ถ้ามัน มีเสียงอะไรเสร็จแล้วค่อยเอาลงข้างล่างทีเดียว อันนี้ก็ยัง เอ่อ ไปก่อนไปก่อน ไม่เดิน อ้าว เสียงกลาง เอาเสียงกลางสายนี้ เดี๋ยวเทสระบบก่อน แรง แรง ขอไล่ระบบก่อนนะครับ ปึ๊บอันนี้เข้าสายเดียว สายเดียวไปนู่น แล้วก็ ก็ ไปต่อนี่อีกทีนึงโอเค เดี๋ยวเทสระบบก่อน เทสระบบพวกนั้น โอเคนะครับผมก็หลังจากที่ต่อไฟแล้วก็ test ระบบต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ test เสียงเข้าเรียบร้อยนะครับ ระบบ test อันนี้เดี๋ยวลองจะ test เบื้องต้นดอกยังไม่ติดนะฝั่งนี้นะ
Y a pas de raison. Y a pas de raison. Y a pas de raison. Choisir son avenir, choisir la vie. J'ai choisi pas choisir la vie. J'ai choisi autre chose. Des raisons? Y a pas de raison. On n'a pas besoin de l'héroïne, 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 l'héroïne.
Y a pas de raison. Y a pas de raison.
โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่างคมก็จะขอเก็บสายก่อนเนาะเก็บสายพวกนี้เข้าเดี๋ยวจะเก็บเรียบร้อยเดี๋ยวมา test ให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับนะ แค่นี้ก็แบบตุบตับตุบตับมากครับ โอเคครับเพื่อนๆก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับงาน โมเปลี่ยน power amp กับชุดไฟบ้านนะครับตัวนี้ ก็ตัวนี้เป็นงานเดิมเขานะครับที่มากับ power amp เนาะที่มากับตู้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ดี หนึ่งร้อย นะครับ เปลี่ยนดอกแล้ว ดี หนึ่งร้อย เดิมๆเลยนะครับ ก็ชุดใหม่นี่หน้าตา สวยงาม พร้อมฟังก์ชันครบๆนะครับ สวิตช์คันโยก แอล อี ดี ตัวนี้ on off นะครับแล้วก็ชุดปรับ volume ปีใหม่นะครับสี volume เอฟเฟกต์แท้ไมค์ใส่ได้สองตัวนะครับผม ตรงนี้ถ้าอยากใส่แบตก็ผมต่อฟังก์ชันชาร์จให้เรียบร้อยนะครับ แต่ต้องแกะออกมาใหม่แค่นั้นเองแล้วก็ ปุ่ม ของ volume แซด เค เอช ที สองหนึ่ง ตัวด้านบนนะครับปิดเปิดสวยๆงามแบบนี้เลยนะครับผม ก็ จบเรียบร้อยเดี๋ยวเราไป test เสียงกันนะครับเดี๋ยวไป test เสียงกันเนาะ จะขอ test เป็นแนวเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ test แนวเพลงลูกทุ่งหมอลำแดนอะไรพวกนี้แหละเดี๋ยวไป test เสียงกันดูนะครับสวยงามแบบนี้เลย รอส่งกลับนะครับ ลืมบอกราคาตัวนี้ ส่งมาอัพนะครับจบที่ สี่พัน บาทรวมส่งกลับนะครับจบที่ สี่พัน บาทรวมส่งกลับเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ
เพลงอะไรเพลงนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวเรามา เทสระบบเสียงกันนะครับหลังจากที่ประกอบเรียบร้อยนะครับผมจะเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเปลี่ยนแนวเพลงกันบ้างนะครับ แนวเพลง แนวเพลง แนวเพลง
สอสอเสียไม่ได้ Party people, your dreams have now been fulfilled. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. Get your ass up and let's get ill. That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. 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 That's right, y'all. That's right, y'all. Get your ass up and let's get ill. That's right.
มันเข้าคลิปแต่แบบนั้น เทสเสียงใสๆแนวหมอลำซิ่งดูสักเพลงนะครับ ก็ เสียงทดสอบออกมาก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับสำหรับการแก้ไขตรงนี้ถือว่าเบสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สนใจส่งงานแก้ก็สอบถามได้ที่ ไลน์ กับเบอร์ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมแปะไว้ให้เนาะ แรงๆสวยๆแบบนี้จบที่เดียวนะครับกับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งระยองครับ ขอบคุณมากครับ